ปลูกถั่วปลูกถั่วก็ได้ถั่วงอก นั่งสมาธิเราก็ได้สมาธิใช่ไหม มันจะจะช่วยให้ผิวพรรณกระชุ่มกระชวยจะสวยเหมือนยโสอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอยากอยากจะได้สวยเหมือนเขา
เออพูด
ทำไม
พูดไปแล้วหมดเวลาแล้วพูดไป
ค่ะ
พูดไปละ
หมดเวลาแล้วครับ หมดแล้วครับ
โอ้โหนะสาธุครับผม เด้ อุตส่าห์ชมสวยเดี๋ยวไม่ชมดีกว่า แค่นี้
ต่อไปค่ะ
แต่ชมเนาะ
พระอธิการนรงค์ค่ะ ส่งเอกสารด้วยไหมคะ
นิมนต์เจ้าอาวาส
ไม่ส่งเอกสารขอให้มานำเสนอก่อนก็เป็นอันโอเคเนาะ ค่ะแล้วก็ค่อยส่งตามทีหลังก็ได้ค่ะ
ไม่หมดเวลา อยู่นานไม่ได้
ให้เวลาสองนาทีนะคะ
ครับก็ขอนมัสการพิสิทธิ์ทุกท่านครับ ขอเจริญพรโยมyasotharaอาจารย์ ประจำวิชา
อาจารย์ตกลงจะเอาต่อไหม
วันนี้ผม จะมา
ครับครับ
รายวิชา
ท่านชื่ออะไรครับ แนะนำตัวด้วยครับ
อย่านิ่งเหรอ ผมพระอธิการอนงค์ประภาโต
ครับ
วัดนนทาครับสนุกสุรินทร์ครับ วันนี้จะมา รายวิชาการเจริญ จิตปัญญาและปัญญาการบริหารจิตและเจริญปัญญา
รายวิชาอะไรคะพูดช้าๆ
การบริหารจิต การบริหารจิตและเจริญปัญญา
ค่ะ
จะพูดเรื่องของอารมณ์ สมถะและวิปัสสนา อารมณ์ของสมถะกรรมฐาน สติปัฏฐานสติปัฏฐานสี่ อารมณ์ของสมถะกรรมฐานมีที่มาในพระบาลีมีสองมีเก้า มีเก้าแบ่งเป็นสองหมวด อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ ไม่สามารถเห็นได้ ไม่สามารถ จับต้องได้ รูปพรรณสันฐานไม่มีสีเป็นเพียงการรับรู้อาการเท่านั้น เช่นอาการนั่ง ยืน เดินนอน โยคี บางคน ย้ายอารมณ์ไม่เป็น ถ้าหากไปพิจารณารูปพรรณสันฐานก็เป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานไป การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในทางที่ปฏิบัติ แล้วทำได้ยาก ผลที่เกิดจากการเจริญกรรมฐาน ผลดีของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานในทางธรรมนั้น ก็มีอยู่เยอะไม่แพ้ทางโลกเช่นกัน โดยช่วยให้ผู้ปฏิบัติ มีสติและการดำเนินชีวิต หรือในทางทำสิ่งต่างๆ ช่วยให้มีสมาธิ สามารถยังรู้ ดับกิเลส และปล่อยวางให้ไม่ลุ่มหลงมัวเมาไปกับสิ่ง เราสิ่งเรารอบกาย ตัดวัฏสงสาร ตัดเวรตัดกรรม หรือ ลดกรรมที่เคยได้ทำมาในอดีตชาติก่อน โดยการแผ่ส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ ได้ที่ทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่เป็นจิตวิญญาณ ก็มีจบแค่นี้ครับ
สา
ไปไวมาไวเนาะ
พระอาจารย์สุพรหม
สิบเก้าคะแนนครึ่ง
อันนี้เอกสารท่านใช่ไหม โอ้ยหนูน่าสงสารจังเลย
ถวายความเคารพครูพระทุกรูปครับ เจริญพร ท่านดอกเตอร์ยโสธรา
ท่านชื่อฉายาอะไรคะ
กับผมพระสุพรหมจิตตปัญโยวัดอีสานนาดีตำบลหนองระฆังอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ หลักสมถะ และวิปัสสนากรรมฐาน หลักของสมถะคือการอบรม จิตให้เกิดสมาธิอันแน่วแน่เพื่อขจัดราคะ คือความกำหนัดยินดีในอารมณ์ต่างๆ หลักของวิปัสสนาคือ การอบรมเพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อละอวิชชา คือความเขลาความไม่รู้ ทั้งสองอย่างนี้เรียกว่าวิชาภาคิยธรรม เป็นธรรมให้เกิดความรู้แจ้ง ต้องทำควบคู่กันไป จึงจะหลุดพ้นจากทุกข์ ละกิเลสอาสวะโดยใช้สมถะเพื่อทำให้จิตหยุดนิ่ง จนเกิดสมาธิเข้าสู่ฌาน ต่างๆ สมถะเป็น บาทเบื้องต้น เพื่อไปนำสู่วิปัสสนา การใช้จิตพิจารณาไตร่ตรองในความไม่เที่ยง ความมีทุกข์ และความไม่มีตัวตน ต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในภวังคจิต แล้วรู้สึกเบื่อหน่าย จิต รู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะถอนออกไป อยากยึดติดในอารมณ์นั้นๆ แล้วจึงเกิดการปล่อยวางจิตจึงสงบและตั้งมั่นเห็นจนเห็นความกระจ่างชัดเจน กระจ่างชัดจนไม่เกิดความสงสัยเรียกว่าวิปัสสนา สอง สมถะและวิปัสสนาที่ปรากฏในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบสี่ คัมภีร์ธรรมสังคินี ข้อ สี่สิบห้า หน้า สามสิบ ได้ให้ความหมายสมถกรรมฐานไว้ว่า กตโมตัสมิงสมเยสมโถโหติ ยาตัสมิงสมเย จิตตัสสะทิติ สันทิติ อวตทิติ อวิสาหาโร อวิเขโป อวิสาหะ อวิสาหะตธรรมานัสตาสมโถสมา สินทยังสมาธิพลัง สัมมาสมาธิ อายังตัสมิงสมเยสมโถโหติ แปลความว่าสมถะที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิต ความดำรงอยู่แห่งจิต ความไม่สัดส่าย ความไม่ฟุ้งซ่าน ความที่จิตไม่สัดส่าย สมถะ สมาธินทรีย์ สมาธิพละ สัมมาสมาธิ ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่าสมถะที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น ดังนั้น สมถกรรมฐาน จึงหมายถึง อุบายวิธี สำหรับฝึกจิตให้สงบปราศจากนิวรณ์มากางกั้น ซึ่งได้แก่กามฉันทะ ความอยากได้ เช่น รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ พยาบาท ความขัดเคืองใจ มองเป็นสิ่งไม่ดี ถีนมิทธะ ความหดหู่ใจ เสื่องซึมไม่เข้มแข็ง
เหลือเวลาอีกครึ่งนาที
จบ จบ ก็จบแค่นี้ครับ
เอกสารยังใช่ไหมคะ
ส่งเลย
พระอาจารย์จิรพัฒน์ค่ะ
นิมนต์
ส่งเอกสารหรือยัง
ส่งแล้วครับ
ส่งตอนไหน
ส่งตอนที่
ส่งนี่แหละ
อ่าจบ
ขอถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกรูปนะครับ และขอเจริญพร ท่านดรยโสธรา สิริประภากร
สิริภา
สิริภาประภากร เอ่อวันนี้ผมขอ สรุป หัวข้อ หลักๆของการบริหารจิตและเจริญปัญญา ห้าหัวข้อหลักๆนะครับ โดยประมาณครับ เพื่อการประหยัดเวลาครับ
เอาหัวข้อเดียวนะคะ
หัวหัวก็มีประมาณ หัวข้อเดียวแต่ว่าประมาณ หัวห้าหัวข้อหลักๆครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อการไม่เสียเวลา
ชื่ออะไรครับ
กับผมพระพระจิรพัฒน์อาภัสโรครับ อยู่วัดศรีลารามตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ สรุป การบริหารจิตและ และเจริญปัญญาห้าหัวข้อหลักๆนะครับ หนึ่ง ทำให้เกิดความ บริสุทธิ์ถึงที่สุด สองทำให้มีอิสระเหนือความทุกข์ความเศร้าโศก สาม ทำให้เกิดปัญญาเห็นตามเป็นจริงครับ และสี่ทำให้ดำเนินชีวิตไป ในทางที่ถูกต้อง ที่ควรครับ ห้า ทำให้พ้นทุกข์ทั้งปวง เข้าถึงสันติสุขอย่างแท้จริง สรุป การเจริญ การบริหารจิตและเจริญปัญญาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอเจริญพรครับ
มีท่านใดยังไม่ได้นำเสนอไหมคะ ค่ะพระอาจารย์
ติดผมประสงค์ติดมาไหมไม่ได้มา
ท่านละหนึ่งนาทีนะคะ สรุป เลย
อ่ามาเป็นเลย
ท่านละท่านละสองนาทีก็โอเคแล้วค่ะคิดว่าประมาณ
ขอถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกรูปครับ
หมดเวลา
เจริญพร
โอ้ยลำเลียงเนี่ยว่า ยังลงสนามหมดเวลาแล้ววันนี้
เอาวันนี้จะมา สมถะวิปัสสนา อ่ะกับผมพระไพรัชชานวโร นามสกุลพรหมแดนครับ วัดโพธิ์ทองหนองว่าตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ หลักสมถะและวิปัสสนา สมถกรรมฐาน สมถกรรมฐาน เป็นการฝึกปฏิบัติขั้นต้น
เอกสารเรียบร้อยแล้ว
ในการฝึกจิตในลักษณะและวิธีการเป็นอย่างไร มีผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร เพื่อความเข้าใจที่แจ่มแจ้งยิ่งขึ้น ความหมายของสมถกรรมฐาน สมถะหมายถึง ความตั้งอยู่แห่งจิต ความดำรงอยู่แห่งจิต ความมั่นอยู่แห่งจิต ความไม่ส่ายไปแห่งจิต ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ภาวะที่จิตในที่ไม่ส่ายความสงบสมาธิ อินทรีย์หรืออินทรีย์คือสมาธิ สมาธิพละ สัมมาสมาธิ สมถะคือคุณธรรมอันระงับกิเลส หรือธรรมหยาบยิ่งอย่างอื่น มีวิตกเป็นต้น หมายถึงสมาธิที่เรียกว่าเอกัตตตา
เอกัคคตา
เอกัคคตาขอจบแค่นี้ครับสาธุครับ
ต่อไปเอกัคคตา มีท่านใดยังไม่ได้นำเสนอไหมคะเชิญค่ะ
พระสงฆ์นำเด้อพระสงฆ์
รักษาเวลาด้วยนะคะ มีเอกสารส่งไหมคะ เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ทีหลังนะ
ขอถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกๆรูป ขอเจริญพร ดรยโสธรา กับผมพระทองจันทร์อินทปัญโย อยู่วัดสระแก้วสองห้องตำบลหนองมัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ วันนี้กับผมจะมาเสนอข้อวิปัสสนากรรมฐานให้เกิดผลดีทางโลกและทางธรรม วิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องของการศึกษาชีวิตเพื่อที่จะปลดเปลื้องกิเลสหรือความทุกข์ต่างๆ ให้ออกไปจากชีวิตอันนำมาซึ่งการดับทุกข์และความสงบสุขทั้งกายและใจ คือการปล่อยวางและไม่ยึดติด ไม่ว่าจะปล่อยวางจากกิเลส ความทุกข์และความคาดหวัง โดยวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นนิยม และผู้คนปฏิบัติตามกันเยอะๆ มีอยู่สามข้อ ข้อหนึ่ง ยุบหนอพองหนอ เป็นการตั้งสติไว้ที่หน้าท้อง หรือกับภาวนาว่ายุบหนอพองหนอตามความเคลื่อนไหว สอง การนั่งสมาธิเป็นการเจริญสติปัญญา สาม การเดินจงกรม สี่ มีสติการเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ ผมก็ขอเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะ พระสังนิสังขอไข่กะลันหรือพระสงฆ์นี่อะไรคะ
เฮ้ยโห
ฉายาอะไรคะ ยโสธโร
ดูก่อนดิ มันมีสังเลยนะ ถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกท่านเจริญพรโยมดรยโสธราที่สวยที่สุดในห้องนี้ด้วย โดยส่วนตัวกับผมก็จะมาสรุปในหัวข้อวิปัสสนากรรมฐานเอาดูคร่าวๆเนาะ วิปัสสนากรรมฐานเป็นวิธีการทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพความเป็นจริงต่อสภาวะของมันคือเข้าใจจนถอนความหลงผิดรู้ผิดได้ในระหว่างปฏิบัตินั้นเรียกว่าฌานสุดท้ายฌานนี้เรียกว่าวิชชา วิชชาคือภาวะที่มีความรู้แจ้งและเป็นอิสระจากกิเลสซึ่งอันนี้เป็นภาวะตรงข้ามกับอวิชชาคือความหลงผิดไม่รู้แจ้ง วิปัสสนานี้อันเป็นจุดประสงค์จุดหมายปลายทางของการวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานต่างกันที่สมถกรรมฐานนี้เอาบัญญัติเป็นอารมณ์ส่วนวิปัสสนากรรมฐานเอารูปนามเป็นอารมณ์หรือเรียกว่าปรมัตถ์สรุปโดยรวมแล้วทั้งสองอย่างก็เพื่อปฏิบัติเพื่อบรรลุบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ประโยชน์คือทำให้รู้จักตนเองเข้าใจตนเองเข้าใจธรรมชาติอยู่กับเหตุและผลไม่หวั่นไหวในสุขในทุกข์สิ้นทุกข์โดยปราศจากตัวตนและความยึดมั่นในส่วนของผมก็สรุปได้แค่นี้ครับ บัญญัติคืออะไรครับบัญญัติบัญญัติก็คือแบบบัญญัติบรรทัดฐานนะครับ
มีเอกสารส่งไหมคะ
ส่งแล้วครับ
บรรทัดฐานคืออะไรครับก่อนใช่ไหม
หากินง่ายเลย
ถ้าท่านใดไม่มีเอกสารนะคะยังขาดเอกสารอยู่ช่วงบ่ายนี้เราเข้าสอบเนาะท่านสามารถไปจัดการเอกสารนั้นให้โยมได้นะคะ
แล้ว
สอบของอาจารย์
สวัสดีพระสหธรรมิกทุกท่านครับกระผมพระบุญติดขันติโก อยู่วัดสว่างนโยตำบล หนองยออำเภอสนมครับ
สอบนะคะวันนี้นะคะ
สมถกรรมฐาน สมถะและวิปัสสนากรรมฐานเป็นวิปัสสนา กรรมฐาน วิปัสวิแปลว่าแจ้งจริงวิเศษ เมื่อกล่าวโดยความหมายคือ หนึ่งปัญญาเห็นแจ้งเห็นชัด
อาจารย์ชื่ออะไรคะ อาจารย์แนะนำชื่อยัง
แนะนำแล้ว
แนะนำแล้วเหรอ บุญติดใช่ไหมคะ
พระบุญติดขันติโก
โมเวลา
ขันติใช่ไหม
ขันติโก
ขันติโก
เห็นชัดรูปรูปนามอริยสัจสองปัญญาเห็น โดยอาการต่างๆมีเห็นในไตรลักษณ์ ปฏิจจสมุปบาท สามปัญญาเห็น แปลกประหลาดอัศจรรย์ในสิ่งที่ได้เห็นได้ปฏิบัติ กรรมฐาน กรรมบวกฐานคือ ความหมาย การกระทำในสิ่งที่มุ่งหมายเอาการบำเพ็ญเพียรทางจิตใจเพื่อฝึกฝนอบรมขัดเกลา ขัดกิเลส อันเป็นสาเหตุหลักของความทุกข์ทั้งหลาย สอง ฐานหมายถึงที่ตั้ง ที่มีมุ่ง มุ่งหมายเอาอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานซึ่งได้แก่ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสอง ปฏิจจสมุปบาทสิบสองและอริยสัจสี่ เพื่อเป็นฐาน หรือที่ตั้งในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานตามแนววิปัสสนากรรมฐานสี่ ขอจบแค่นี้ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะท่านส่งเอกสารหรือยัง เสร็จจากนี้ไปอีกสักประมาณ ท่านจะให้โยมส่งเอกสารเข้าให้อาจารย์ช่วงเย็นตอนสอบเสร็จ หรือว่าท่านใดยังไม่ส่งเอกสารคะยกมือขึ้นค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นท่านจัดการให้โยม ถ้าท่านส่งเอกสารใหม่ให้โยม โยมจะให้คะแนนใหม่เนาะ แล้วตอนประมาณบ่ายสามโยมจะส่งผลคะแนนนี้เข้าไปให้พระอาจารย์สาธุกิจโกศลนะคะ ถ้างั้นโยมจะไม่ส่งตอนนี้โอเคนะ ถ้างั้นขอเจอขอนิมนต์ทุกท่านฉันภัตตาหารเพลค่ะ
สามพัน ครับครับครับ
การว่าคงจะไม่ว่ากันไป
เอกสารนี้คงไม่ทำหรอก
ฝากความไว้ให้เราเอามาทำมาทำไม่รู้หรือว่าเขาไม่ได้ผมทำไม่รู้
รัฐศาสตร์ เรียนถามไปปกครอง สี่ห้าพัน รัฐศาสตร์
ใช่ส่งตอนบ่ายส่งตอนบ่ายวันนี้หรือเปล่า
ยังไม่ส่ง